แต่ generation ใหม่ เหมือนเขาจะเอาข้อสอบ PAT แล้วก็ข้อสอบสามัญมาปั่นรวมกัน และเรียกชื่อใหม่ว่า A level ครูขามันทำไมชีวิตหนูเหนื่อยขนาดนี้ สมัยก่อนพวกฉันก็เรียกภาษาไทยสังคมอังกฤษละเธอ สมัยก่อนพวกฉันก็เรียนเรียกชื่อตามวิชา สมัยนี้ลูก TGAT TPAT Tcas O-NET A-NET เปลี่ยนตลอดลูกเปลี่ยนตลอดนะคะ เปลี่ยนไปสุดท้ายใครงง นอกจากนักเรียนงงครูก็งง คนข้างในก็งง เธอเอาจริง ๆ ล่าสุดมีคนติดต่อครูกาแฟมาสอน อันเนี้ยเขาก็พูดถึงวิชาหนึ่งลูก แต่เขาจะให้ครูกาแฟสอนชีวะ อันนี้เมาให้ฟังนะลูก พอชื่อมันมีความซับซ้อนเด็กๆต้องอัปเดตข้อมูล ต้องติดตามดีๆว่าเป็นไงลูก ระบบการศึกษาเปลี่ยนอะไรบ้างแล้ว มันไม่ใช่ว่าเด็กๆจะสอบฟิสิกส์เคมีแล้วจบนะ อย่างวิชาชีวะลูก สมัยก่อนวิชาชีวะออก 100 ข้อ ครูคะออกเยอะจังเลยค่ะ มีทั้งหมด 25 บท หรือ 20 บท แล้วแต่ตำราจะเขียน ออก 100 ข้อแปลว่าออกบทละ 4 ข้อ ออกบทละ 4 ข้อ อันนี้คิดเลขกลมๆนะ ถูกไหม 25 คูณ 4 เป็น 100 พอยุคถัดมาจาก 100 ก็ออกมาเป็นเท่าไหร่ลูก 80 80 ก็ยุคถัดมาเหลือ 60 60 มาเป็น 50 ปีก่อนออก 50 ฉันลองทำข้อสอบแล้วทำไม่ทันเธอ เพราะโจทย์ยาวจะบอกแจ้งข่าวร้าย ข่าวร้ายหรือข่าวดีอ่ะ ข่าวดีหรือข่าวร้าย โจทย์จะยาวขึ้น ซับซ้อนขึ้น แต่ไม่ต้องจำ สมัยก่อนใครจำเยอะได้เยอะ ทันไหมลูก สมัยก่อนโอ้ยคนเก่งๆ จะไปกองกันห้องสมุด จำเยอะได้เยอะ ใครจำได้น้อยๆก็แล้วแต่นะลูกจำเยอะได้เยอะทำข้อสอบได้เยอะเน้น speed test อ่านโจทย์แล้วตอบ อ่านโจทย์แล้วตอบ นะฮะแต่สมัยนี้คือไม่ต้องจำแต่ต้องเข้าใจ concept ครูขาไม่ต้องจำจริง ๆ หรือเปล่า จะบอกว่าไม่ต้องจำก็จะโลกสวย ก็ต้องจำอยู่นั่นแหละ